เบิ่งเด้อค่ะ ได้เวลาปล่อยปล่อยน้ำออกจากไฮ่นาอันนี้เป็นไฮ่นาข้างบน ปลาสิมา
มันแห้งมันแห้ง
ปลาสิมาอยู่ตรงท่อแล้วก็บางโตก็สิไหลลงไปในในท่อออกไปหาอีกหนองหนึ่งข้างล่าง ที่เขาจับขึ้นมา นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็ได้
แล้วก็ใส่สวิงแห้งดินหน่อย
เอามาแค่ส่วนเดียวเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้
คุณล่ะเวลาเสียใส่กะ
ยปลาค่ะปลาลีปลาลี
เวลา
อ
เวลาเสียเอาใส่อันนี้ก็มัดไว้นี่มันหลายมันจะบ่พัดหนีสมมติว่าน้ำแกงเนี่ยนี่
ื ม โอ้มัดไว้นี่ เออเออเออ
นี่ปลายมัน
โอ
ไหลออกบัวบัว้
ย
เขาเสียเอาซ้ำได้ก็ได้เขาสิทางไว้นี่นี่ทนทานกว่า
เออ มันบ่ตายเนาะ
อืมมันบ่ตายว่าแต่ว่าน้ำบ่จะตายอยู่
เขาก็งามงาม
ล่าสิ
อ่า
ยามเขาก็ อันนี้มาไว้อันนี้เขายานมันตายเขาก็เป็นล้วนไว้
เออ เลือกเอาตัวตรงงามๆตัวอยากไปกิน
เอาเลือกเป็นงามไปอย่าง
โอ้ย
มื้อเช้าก็เอาไปบางสอนแล้วได้กระสอบปุ๋ยหนึงมาแล้วมื้อเช้านี้
โอ้ย
เอาขึ้นบ่ได้เลยต้องมาทยอยแบบนี้เลย
อันนี้ อันนี้มื้อเช้านี่ก็ได้ไปกระสอบปุ๋ยหนึ่ง
อืม
เอารอบนี้จาก
รอบนี้คือจากเช้า
จากเช้ามาหาเที่ยงเที่ยงพอดีเนาะ
เออหกโมงเช้า
โอ้ ยมาเบิ่งพี่น้อง
อาเทีย
เลือกเอา
ปลาสอยก็แซ่บเด้
สนิทใดมีปลาสอย เอ้าก็มีปลาสอยเนาะ
เอาปล่อยซื้อมาปล่อยโตซ้ำเล็บเท่าปลาสอย
โอ้ซื้อมาปล่อย โอ้ปลาสอยปลาสอยปลานิ่นปลาทับทิมปลาเข็ง
เอาปลา อ้าว
ปลาดุก โอ้ยขึ้นสิเอาขึ้นไว้
เอาได้แค่ละ เก้าสามสิบโต
โอ้
เวลาซื้อขึ้นก็
ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
มัดจังสีไว้
โอ้โห
มัดจังสีไว้ใจมันไหลไปหม่อง มองปลายมันจะอยู่ห่างไว้ใส่
อืม นี่คือลีค่ะ คือลี
อย่าเผาเสียชีวิตเด้อเมื่อยกลัวมันขึ้นมาสอง
โอ้ ยคือหลายคักแท้คือหลายคัก้แท้
โอ ย
โอ
หลายมึงเนี่ยมือ้นี้
ยหาง่ายแท้
โอ้ยหาง่าย
โอ้โห
โอ้
ยสวัสดีค่ะ
ยบังเด้อเดี๋ยวจะทายทำ
มื้อนี้ โอ้ย
โอ้
มาบ้านนา
ย ดูนะ
บ้านนาคุณครู
ปลาดุกก็มีเด้อ
ป้าเท
คุณ
ฮะไปยามลีนี่
น่ะ ยาลีหมอเก่งวะ
เอามาแค่ นิดหน่อยเด้อ
ยาลีหมอเก่งหมอกลาง
เนี่ย อยู่หน้าบ้านหมอกลางเด้อนี่ตอนนี้ <laughs> เป็นจังไดคะอันเฮ็ดจังไดมันขึ้นลงจังซี่ประเทศ
โอ้ ยได้หลายคักอ้าว
เอาเอาเอา
มื้อเช้านี่ได้กระสอบหนึ่ง
อื
สอบปุ๋ย
ม
จนเอาแบกบ่ได้บาดนี้พาย่ายสามมานะสามมาจากเมืองอุบลเอาให้เล่านี่มาพอเคิงได้นี่ย่างกายเคิง
จะไหนเนาะ
เนี่ยได้หลายคัก
เอ้ย
ปลาลีก็จะแม่นหมานปีนี้นะมีปลา
ปลาสอยปลายี่สกปลานิ่น
เออส่วนมากก็ซื้อมาปล่อยปลา
ปลาดุก ปลาดุกบ่ค่อยมีเนาะปลาดุกมามียามยามเช้าเห็นบ่
ปลาดุกบ่มี ตอนมันจะลงตอนเด็กๆตอนเช้าเอายามไปแล้วปลาดุก
อื ม สวัสดีจ้าคุณยายยายเฮ็ดหยังมื้อนี้ยายทวด
โอ้ยคั่วปลาให้ คั่วเฮ็ดปลาแดกให้ ลูกให้เต้า
ปลามันลงหยังยายนี่
มันล่ำตรง
อืม
จานซ่อนเนาะ
อืมอืมอืม ตอนซ่อนเนาะมีปลาหยังแหน่
มีแต่ปลาคอกันยังวะ
โอ้ย
มีแต่ปลาคอ
สิเฮ็ดหยังล่ะยายสิคั่วเฮ็ดหยัง
อันว่าเฮ็ดปลาแดกว่าซั่น
โอ้
ลูกว่าเฮ็ดปลาแดก
อืมอืมอืม
เอาไปปล่อยกันล้นที่
ตอนซ่อนเนาะ
ปลา แต่สมัย
ยายกินหยังนี่ยายกินหยัง
กินกุ้งดิบ
รสชาติเป็นยังไง
หวาน
ต้องทำใจ
แจ่วขี้ข่านเด้อนี่ตำแจ่วขี้ข่านใส่บักกอก
เอ่ยคำลาจากกันด้วยดี ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้
เป็นยังไงยายเป็นยังไง
ไม่เป็นไร
แซ่บ
ไม่เป็นไร บอกกับใจเรื่อยมา
แจ่วขี้คร้าน
อืม
มันจวดจวด
เป็นยังไงยายปัดโธ ปลาสนิทใดแน่นี่โอ้มามามา
น่าจะมากินอยู่บ่ล่ะ
ไอ้โนกินเขา
นักล่า